โอเคนะครับ ก็สวัสดีครับอยู่ผม L เองนะครับ แล้ววันนี้ก็จะมา การมองอนาคตของเกม One Punch Man นะว่าผมมองอนาคตไว้ยังไงบ้างกับเกมนี้นะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ เราก็ เซิร์ฟ567 หรือว่าเซิร์ฟที่ใกล้เคียงกับ567 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังเซิร์ฟหรือก่อนเซิร์ฟนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ช่วงพฤศจิกาประมาณวันที่ 25 นะ แล้วก็1ธันวานะ จะมี567 กับ 568 แล้วก็ 569 นะ เท่าที่เดาที่น่าจะทันเลยก็คือ ตอนนี้ตั๋วดำต้องมีอย่างน้อย 80 ใบขึ้นนะ ก็คือ1ธันวาเนี่ยเป็น G4 นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางไว้ให้ด้วยนะ โอเค แต่ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะ มี G4 1ธันวา แล้วก็ท้ายเดือนนะครับ กลางเดือนนั่นก็คือทัตสึมากินะ ต่ำๆต้องมี 80 ใบ 90 ใบแล้วนะ ตั๋วดำนะครับ ตอนนี้ตั๋วดำของผมนะครับ มี115 ใบนะครับ แล้วทำไมตั๋วอาวุธผมเยอะจังนะครับ ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ วันที่ 25 นะ ตอนนั้นมันท้ายเดือนนะ แต่ผมเก็บซื้อตั๋วอาวุธ 6 ใบนะ ก็คือทันนะ ก็คือ100แพ็ค188 เพชรนะ ไอแพ็คนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่นะ แพ็คนี้นะ ตอนเดือนพฤศจิกาผมเก็บซื้อทันนะครับ ตอนนั้น โอเค ก็ประมาณนั้นนะ ตอนนั้นยังแทบไม่ได้เติมอะไรเลยด้วยนะ คือไม่ได้เติมเพชรเลยนะ โอเค ก็ผมจะขึ้นตารางแจกนะ แล้วผมก็จะทำว่าผมจะทำอะไรบ้าง โอเค อย่างแรกนะครับ ผมจะปั้นตัวละครไว้ทั้งหมดประมาณ 8 ตัวโดยประมาณนะครับ นี่ 8 ตัว 9 ตัวนะครับ แต่ผมจะทำทีมทั้งหมด 12 ตัวก็คือ 2 ทีมนะ ก็คือทีมหลักกับทีมรองเอาไว้ตีวอลกิลหรือว่าไว้ตีดวลสุดยอดนะ ก็คือไอ้พวกกิมมังกรยิมสายฟ้าอะไรพวกนั้นนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ เอาไว้ตีทีมหลักกับทีมรองนะ โอเค ผมก็จะเปลี่ยนนะครับ มาถึงนะครับ ผมขึ้นตารางให้เลยนะครับ มาถึงตารางปุ๊บ โอเคนะ เราก็เดือนธันวา แล้วก็เดือน ทัตสึมากินะ ก็คือเดือนธันวากลางเดือนเหมือนกันนะ โอเค เดือนต่อไปเดือนมกรานะครับ ปีใหม่นะครับ 2024 นะ ก็คือซุยริวนะครับ ผมตอนนี้มี 115 ใบนะ ผมตีไป 100 ใบนะครับ ซุยริวมาปุ๊บ ผมจะมี 140 ใบ โซนิกมาผมจะมี 180 ใบนะครับ ทุกคนจะมีประมาณนี้เท่ากันหมดนะครับ แล้วก็พอ 180 ใบนะครับ โบลอสเดือนกุมภามามี 220 ใบนะครับ G4 มาเป็น 260 ใบนะครับ แล้วก็เดือนมีนานะครับ กระบองเหล็กมาใหม่นะครับ กระบองเหล็กตัวใหม่มานะครับ เข้ามาเป็น 300 ใบนะครับ พอซุยริว return มามี 340 ใบนะครับ ผมบอกตรงนี้เลยว่าผมน่าจะจัดซุยริวตรงนี้แหละครับ ประมาณ 300 ใบนะ อาจจะนะครับ อาจจะ 300 ใบ หรือไม่ก็ผมอาจจะจัดโบลอสก่อนนะครับ โบลอสตอนมาใหม่เลยนะ ก็คือตอนผมมีโซนิกเนี่ย ผมมี 180 ใบแล้ว พอมาโบลอสผมจะมี 220 นะ โดยประมาณ 220 ผมอาจจะจัด 180 ใบนะ แต่ถ้าไม่แน่ผมอดเปรี้ยวไว้กินหวาน คือผมจะจัดซูริว 300 ใบเลย ก็คือผมจะไม่เอา UR ที่ผ่านมาเลยนะ ผมก็จะมี UR ตัวเดียวรหัสเดียวนะ ถ้าผมจัดซูริว 300 ใบเนี่ย ผมจะเหลือเพียงประมาณ 40 ใบเท่านั้นนะครับ 40-50 ใบโดยประมาณนะ แล้วถ้าผมเอา แล้วถ้าไปเดือนเมษาก็คือเดือนปู่บอมมานะครับ เมษาผมก็จะมีประมาณ 80 ใบ แล้วโบลอสมาอีกรอบหนึ่ง return มาอีกรอบหนึ่งจะมี120ใบนะครับ ซึ่ง120ใบเนี่ยถ้าผมจะหาผมต้องหาอีก60ใบโดยประมาณนะ ผมก็คิดไว้ตรงไหนมั่ง60ใบโดยประมาณครับก็ยังไม่แน่ใจว่าผมอาจจะจัดซื้อ180หรือว่าประมาณ200 210ใบนะเอาพอๆให้มันแบบว่าเกือบทำ part 2ได้นะถ้าผมได้ลูกแก้วมา2อันรวมการันตี180ใบเนี่ยคือผมรอสุ่มพวกปู่บอมหรือว่าสุ่มพวกกระบองเหล็กเพื่อเอาหินพัฒนาฮีโร่ที่เป็น UR ก็ได้นะก็ประมาณนี้นะสำหรับการมองอนาคตนะ แล้วก็ผมพับตารางออกมาก่อนนะครับทีนี้ก็มาถามว่าเอ้ยพี่แล้วบาคูซันพี่หายไปไหนพี่ไม่ได้เอาบาคูซันเหรอครับบาคูซันผม ไม่ได้เอานะครับคือผมซื้อผมเก็บหินมานะครับแต่หินผมหายไปไหนเห็นไหมหินผมศูนย์ นี่ครับผมจะให้ดู นี่ผมก็ซื้อไปแล้วนะนี่เห็นไหม2แพ็คนี่เห็นไหม ผมถามว่าผมไปไหนนะครับผมเอามาใช้กับอันนี้ครับผม นี่ครับ ราชาทะเลลึกนะ นี่ครับผมปลุกไปแล้วนะครับแต่ยังไม่ตื่นนะ <laughs> ราชาทะเลลึกปลุกไม่ตื่นนะตอนนี้ก็คือรอลูกแก้วเอาแล้วลูกแก้วมาจากไหนรอ support มานะครับจากการที่คาดเดานะครับ support พอแฟดจบนะครับ1 มกราเมื่อไหร่นะครับปีใหม่2024นะรู้สึกจะเป็นเกียร์โลนะครับเกียร์โลล่าง SSR บวกมานะครับ และต่อจากเกียร์โลนะครับก็คือราชาทะเลลึกนั่นเองซึ่งราชาทะเลลึกมันดียังไงนะครับหนึ่งเลยคือครับกัดก่อน แทบจะเหมือน G4 เลยนะครับ แล้วก็ยกเลิกไล่ ulti ด้วยแต่ไม่แรงเท่า G4 แน่นอนแล้วมันจะกัดก่อนแค่ตัว2ตัวนะแต่ความดีของมันแล้วความที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือมันสามารถทำให้เพื่อนตัวหลังหรือว่าอยู่หน้ามันนะหรืออยู่หลังมันนะก็คือแถวแถวเดียวกับมันนะสมมติเอามันไว้หลังตัวหน้าเนี่ยจะมีสิทธิ์ไล่โจมตีอย่างสมมติว่าโซนิกอะสับไปแล้วปุ๊บ มันจะทำให้ ผมเอาซุยอย่างสมมติถ้าผมได้ซุยริว UR มาผมเอาไว้หน้าชันราชาทะเลลึกหรือด้านหลังมันนะอ่ะผมยกตัวอย่างไว้ด้านหน้านะ โซนิกผมสับปุ๊บ จะมีโอกาส 50% นะครับที่ซุยริวนะครับจะไล่ ulti นะครับด้วย damage ประมาณ 50 หรือ 80% ของ damage ทั้งหมดนะก็คืออย่างสมมติซุยริวผมต่อยได้100 ล้าน มันจะต่อยได้50 ล้านนะคือมันไล่เลยนะแล้วต่อพอไล่เสร็จปุ๊บ ราชาทะเลลึกไล่ต่อนะครับไล่ต่อ2รอบนะครับนั่นก็คือนี่นะครับนี่คือความโหดนะครับความโหดของมันนะก็คือตัดประมาณนี้เลยสำหรับ การมองอนาคตของรหัสผมนะก็ถามว่าตอนนี้ผมเติมไปเท่าไหร่แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูรหัสก่อนนะครับตอนนี้ก็อยู่อันดับที่11ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผ่านด่านอยู่18นะครับแล้วก็ตัวละครสุดแกร่งอยู่19นะครับแล้วก็กิวอยู่อันดับ2เช่นเคยนะ ก็ผมจะให้ดูนะว่าผมเติมไปประมาณเท่าไหร่นะครับนี่นะครับ ผมเติมไปทั้งหมดนะครับ196นะครับหรือประมาณเกือบ 1,000 บาทแล้วนะก็เติมไปเยอะอยู่พอสมควรนะสำหรับผมนะ แต่ผมถ้าถามว่าสู้ใครได้ไหมก็ส่วนใหญ่สู้ไม่ได้เลยนะครับแต่เจอฟูบุกิ SSR นี่ผมสู้ไม่ได้เลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เอานะครับตอนแรกกะว่าจะเอานะครับแต่มันผ่านมานานๆแล้วถ้าเอาก็คงไม่ทันแล้วไม่คุ้มนะประมาณนี้โอเคก็ ผมเติมไป900เกือบ 1,000แล้วนะแต่ก็แทบจะ PVP สู้ใครไม่ได้เลยนะตอนเนี้ย ก็เอาไว้เจอกันใน EP ต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และถ้ามีอะไรสอบถามก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใน EP ต่อไปนะครับ ให้ผมแบบอ่านแบบเอ้ยทันตัวนี้ไหมทันตัวนี้ไหมหรือว่าอยากให้ผมทำยังไงเกี่ยวกับอะไรก็บอกกันได้เลยนะ แต่ผมจะจัดแน่นอนนะครับซุยริว3อาจจะ300ใบนะ ผมจะทำ part 2ให้ได้ แล้วก็จัดอาวุธมันแน่นอนนะโอเค ก็ไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ bye